และเรามาต่อเนื่องกันอีกหนึ่งภารกิจขององคมนตรีค่ะ โดยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เป็นประธานพิธีส่งมอบตึกสงฆ์อาพาธศรีธรรมราชา จากมูลนิธิศรีธรรมราชา แก่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ที่ตึกสงฆ์อาพาธศรีธรรมราชา โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช มูลนิธิศรีธรรมราชาได้จัดทำพิธีส่งมอบตึกสงฆ์อาพาธศรีธรรมราชา ให้แก่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ หลังจากทำการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยมีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีส่งมอบสำหรับตึกแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 72 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2567
สำหรับการส่งมอบในวันนี้มีคุณสนธิยาชื่นฤทัยในธรรม ประธานกรรมการมูลนิธิศรีธรรมราชาเป็นผู้ส่งมอบ มีรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์วุฒิสุทธิเมธาวี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นผู้รับมอบ และผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมผู้ที่ได้ร่วมบริจาคเงินสร้างตึกสงฆ์อาพาธแห่งนี้ ร่วมพิธีส่งมอบหลังจากส่งมอบเสร็จก็ได้มีการเดินตรวจเยี่ยมอาคารห้องพักและอุปกรณ์เพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการเริ่มใช้ตึกแห่งนี้ครับ
ค่ะสำหรับตึกสงฆ์อาพาธศรีธรรมราชาค่ะเป็นอาคารรองรับการให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยที่เป็นพระภิกษุ สามเณรนักบวชหรือผู้นำศาสนาในจังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดใกล้เคียงในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน โดยมีเตียงรองรับผู้ป่วยทั้งสิ้น 114 เตียง พร้อมด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นต้องใช้ครบถ้วน และนอกจากนั้นค่ะยังมีห้องเพื่อใช้ประกอบพิธีทางศาสนา 1 ห้อง และห้องที่ใช้สำหรับการปฏิบัติธรรม 1 ห้อง ห้องประกอบศาสนพิธี 1 ห้อง รวมทั้งห้องธุรการและอำนวยการ พร้อมที่จะเปิดให้บริการวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ
กับหมื่นไร่ แล้วก็มีคณะแพทย์ มีคณะพยาบาลเภสัชเทคนิคการแพทย์ และมีโรงพยาบาลอยู่แล้ว ท่านก็ยินดีและก็ปรึกษาหรือก็ได้เริ่มสร้างแล้วก็ วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ใช้เวลา 4 ปีนะ 4 ปีกับเดือน 2 เดือนเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ส่งมอบนะครับ เห็นคุณหมอรักษ์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์เนี่ยบอกว่า 1 พฤษภาเนี่ยเปิดให้บริการอย่างแน่นอนนะครับ ท่านยืนยันจากผมวันนี้ครับ